เดี๋ยววันนี้นะคะนานาจะมาเมาเรื่องกลิ่นตัวของคนเกาหลีนะคะ คลิปที่แล้วที่นานาเคยอัดไปนะคะ ที่บอกว่าคนเกาหลีเนี่ยไม่มีกลิ่นตัวจริง ๆ มันก็เป็นความจริงนะคะ แต่เป็นครึ่งหนึ่งนะคะ นานาจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ อันดับแรกกลิ่นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจริง ๆ ไม่ใช่กลิ่นตัวแบบเหงื่อออกค่ะ แต่มันคือกลิ่นตัวที่มันสะสมเหมือนคราบขี้ไคลเหมือนกลิ่นหลาย ๆ กลิ่นมันสะสมกันนะคะ กลิ่นพวกนี้มันเกิดจากข้อแรกคือช่วงหน้าหนาวเนี่ยคนเกาหลีเขาจะใส่ padding กันเนาะ มันจะเป็นผ้าหนาๆเนาะ แล้วก็จะมีผ้าพันคอ กลิ่นมันจะติดมากเลยนะคะ คือคนเกาหลีอย่าว่าแต่คนเกาหลีเลยนะคะ ตัวนานาเองเนี่ยเสื้อโค้ท padding ก็จะไม่ค่อยซักนะคะ ถ้ามันเริ่มมีกลิ่นหรือว่ามีกลิ่นอาหารหรือว่าเป็นขุยๆเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ นานาก็จะเอาไปซักนะคะ แต่คนเกาหลีส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ซักกันค่ะ เพราะว่ามันจะต้องไปร้านซักรีดเท่านั้นไม่สามารถซักเองได้นะคะ มันก็จะมีกลิ่นติดกับผ้าอย่างเงี้ยค่ะ ติดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างคนกินเหล้าก็จะมีกลิ่นเหล้าติด มีหลาย ๆ กลิ่นติดนะนะคะ ผสมกับกลิ่นตัวผสมกับอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นกลิ่นที่แบบค่อนข้างเหม็นเขียวๆหน่อยนะคะ อันดับสองเนาะเป็นกลิ่นอับของตู้เสื้อผ้า เขาอาจจะเก็บเสื้อผ้าหน้าหนาวไว้ในถุงพลาสติกหรือว่าในตู้เสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะคะ พอเขาแกะออกมาเนี่ยจริงๆมันต้องไปซักก่อนเนาะ คนที่อายุเยอะๆหน่อยส่วนใหญ่นะคะเขาจะไม่ไปส่งซักก่อนเขาก็จะใส่เลย มันก็จะมีกลิ่นอับของเสื้อผ้านะคะ ข้อสามเนี่ยใส่เสื้อผ้าซ้ำกัน คนเกาหลีเนี่ยใส่เสื้อผ้าซ้ำอย่าว่าแต่คนเกาหลีเลยนานาก็ใส่ซ้ำ ถ้ามันมีกลิ่นอาหารอะไรเงี้ยนานาก็จะฉีดสเปรย์นะคะ ที่บ้านนานาก็จะซื้อหลายอันเลยค่ะ ทุกอย่างต้องส่งร้านซักรีดส่งทีก็ไม่ใช่ถูกนะคะ เลยทำให้คนไม่ค่อยส่งผ้าไปซักกันเนาะมันก็เลยมีกลิ่นขึ้นมาได้ต้องรักษาความสะอาดสุดๆนะคะ ข้อสี่เนาะคนเกาหลีไม่ค่อยอาบน้ำกัน เป็นเพราะอาจจะสมัยก่อนห้องน้ำหรือบ้านอพาร์ตเมนต์ในห้องมันจะอุ่นนะมันจะมีพื้นร้อนใช่ไหมคะแต่ส่วนของห้องน้ำมันจะไม่มีพื้นร้อนค่ะ ดังนั้นการอาบน้ำในเกาหลีเนี่ยทรมานมากในหน้าหนาวนะคะมันจะหนาวมากเนาะเหตุผลนี้เลยทำให้คนเกาหลีเนี่ยเขาติดที่จะไม่อาบน้ำกัน หรืออาบน้ำเฉพาะตอนเย็น มันก็เลยทำให้มีกลิ่นเนาะแต่กับบางคนเท่านั้นนะคะลองมาเกาหลีแล้วใครได้กลิ่นแบบนานามั่งแจ้งนานามาได้นะคะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ